ถ้ามีไฟ ring light ตัวเดียวจะถ่ายวิดีโอในบ้าน ควรจะจัดระดับไหนดีครับ สำหรับคลิปนี้นะครับ เราจะมาพูดถึงสำหรับคนที่จะถ่ายวิดีโออยู่ที่บ้านนะครับ แล้วมี ring light เพียงแค่ดวงเดียวนะฮะ จะเอาไว้ระดับไหนมันจะปัง และระดับไหนมันจะพังนะครับ ตอนนี้ผมเปิดไฟ ในบ้านอยู่นะครับ เป็นไฟนีออนด้านบน มาเรามาดูแสงไฟระดับแรกที่มันปังกันครับผม อ่ะ แสงไฟระดับนี้นะครับ เป็นแสงไฟระดับแรกที่ผมแนะนำนะครับ ก็คือให้อยู่สูงกว่าระดับสายตาของเรานะครับ สายตาระดับนี้ไฟจะอยู่สูงขึ้นมาประมาณนี้ครับ เฉียงขึ้นมานิดนึงเพราะส่องขึ้นมาส่องเข้ามาที่หน้าเรามันก็จะมีมิติพอดีอ่ะแบบที่สองไปดูกัน อันนี้คือแบบที่สองนะครับ ก็คืออยู่เสมอกับระดับสายตาของเรานะครับ อาจจะอยู่ด้านข้างก็ได้ หรือว่าจะอยู่ด้านหน้าก็ได้นะครับ ให้อยู่แบบนี้นะครับ สองอันเนี้ยผมแนะนำว่ามันจะปัง และแบบไหนอะที่มันพังที่มันพัง มาดูกันครับ แบบที่สาม แบบนี้ครับ รู้สึกว่าแบบนี้จริงๆมันก็ได้นะ ถ้าเกิดว่าเป็นรายการที่มันแบบว่าค่อนข้างแบบน่าค้นหาสักนิดนึง แต่ว่าถ้าเกิดว่าเราพูดเฉยๆหน้าคลิปแล้วเป็นวิดีโอประเภทอื่น วิดีโอประเภททั่วๆไปเป็นแบบสอนหรือเป็นอะไรก็แล้วแต่เป็นบล็อกอะไรก็แล้วแต่ แบบเนี้ย มันพังนะฮะ อยู่ต่ำกว่าระดับสายตาตัวเองนี่คือผมไม่แนะนำ มันยังมีพังกว่านี้ได้อีกเหรอ แบบไหนครับ
แบบ
นี้ต้องเป็นรายการที่
ต้องเป็นรายการที่
มีสิ่งลึกลับและน่าค้นหา
มีสิ่งลึกลับและน่าค้นหา
อาจมีพลังงานบางอย่างซ่อนอยู่
อาจมีพลังงานบางอย่างซ่อนอยู่
ถ้าไม่ใช่รายการแบบนี้
ถ้าไม่ใช่รายการแบบนี้
อย่าหาทำเพราะมันจะพังแน่นอน
อย่าหาทำเพราะมันจะพังแน่นอน
กลับไปแบบเดิมดีกว่า
กลับไปแบบเดิมดีกว่า
อ่า ก็ผมว่านะครับไฟที่มันเหมาะสมกับการที่จะถ่ายวิดีโอตัวเองก็คือควรจะอยู่สูงกว่าระดับสายตาสักนิดนึง แต่ว่าจะสูงแค่ไหนนั้นก็อ่ะเลือกเอาตามความพอใจ แต่ที่เมื่อกี้ที่ดูไปแล้วเนาะว่าแบบไหนมันจะปังและแบบไหนมันจะพังนะครับจำไว้นะครับ เพราะว่าเรื่องนี้สำคัญมากต่ออารมณ์ของคนดูนะฮะถ้าชอบอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามเราด้วยนะครับ จะได้ไม่พลาดคลิปดีๆใหม่ๆแบบนี้นะฮะ คลิปนี้ไปก่อนครับผมเจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ